จะอ่อนละวันเราสองคนผจญมาเชิญอะไรจะไม่มากมายทาง
ไป พวกแกเข้าไปอยู่ในนี้ก่อน ไป ถ้าผู้การน่ะทำแผลเสร็จเมื่อไหร่อ่ะพวกแกโดนสอบหนักแน่
ไอ้พวกมนุษย์ตอกต่อย เสร็จธุระรัศมีชโลธรแล้วล่ะก็ ข้าเนี่ย จะจับพวกแกหักแขนหักขาเล่น
เดี๋ยว แล้วรัศมีชโลธรอยู่ที่ไหน
อยู่ในห้องขังนั่นไง เฮ้ย หายไปไหนอ่ะ หรือว่ารัศมีชโลธรเนี่ยจะออกไปแล้ว
โอ้ย
ผู้กองผู้กองนี่ผู้กองขอสร้อยฉันขึ้นมาเถอะนะฉันขอร้องอ่ะคุณใช้ฉันทำอะไรอ่ะฉันยอมทำหมดทุกอย่างเลยนะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่บอกฉันนะว่าทำไมสร้อยเส้นนี้ถึงสำคัญกับเธอมาก
ถ้าฉันบอกคุณไปอ่ะคุณก็ไม่เชื่ออยู่ดี
ก็ลองบอกมาก่อนสิเผื่อฉันจะเชื่อก็ได้ เพราะดูท่าทางเธอเนี่ยอยากได้มันคืนมากเลย
ก็ได้ สร้อยเส้นนั้นอ่ะคือแก้วสัตพิษรัตนะ มีไว้ปกป้องคุ้มครองตัวฉันให้รอดพ้นจากพวกอสูร
แก้วสัตว์อะไรฮะลิเกป่ะเนี่ย
ผู้กองฉันไม่มีเวลาเล่าให้คุณฟังแล้วพวกมันกำลังจะมามันจะเอาตัวฉันไป
หยุดปั้นน้ำเป็นตัวได้แล้ว ถ้าไอ้พวกที่เธอกำลังหนีนะมันเป็นพวกที่ฉันเคยตามเนี่ย ให้มันบุกเข้ามาเลย ฉันจะได้จับมันไปสอบปากคำและจะได้รู้สักทีว่าเธอเนี่ยนะไปก่อเรื่องกับใครไว้
ผู้กองคุณอย่าทำอวดเก่งเลยเลยถ้าคุณสู้กับพวกมันอ่ะคุณก็มีแต่ตายอย่างเดียว
ตาย
วิธีจะรับมือกับมนุษย์ บางที ก็ต้องใช้วิธีแบบมนุษย์ มารยาหญิง อาจจะทำให้น้องพ้นจากอันตรายได้
ก็ได้ ฉันบอกความจริงคุณก็ได้ สร้อยเส้นนั้นน่ะ มันเป็นของพี่สาวฉัน ที่ทิ้งเอาไว้ให้ฉันดูต่างหน้า
เพราะแผนโง่ของแกแท้ๆเลยนะ ทำให้ข้าต้องเสียเวลามากขนาดนี้
นี่ อย่ามาว่าข้าโง่นะเว้ย แกน่ะ ไม่เคยเล่นสกาชนะข้าเลยนะเว้ย ฮะ
โอ้ไอ้อ้วน
ทำไม
ไอ้อึ่งอ่าง
ข้าไม่ได้โง่นะเว้ยเฮ้ย
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
อ้วน
ฮะ
โอ้ย
ไอ้น้อง หยุดทะเลาะกันสักทีสิวะพวกพี่หนูขู่เว้ย เมื่อกี้พวกแกเรียกข้าไอ้น้องกันเหรอ
ก็เออสิว่าไอ้อ้วน ที่เนี่ยพี่คุม แต่ถ้าน้องอยากอยู่อย่างสบายๆแล้วก็ ต้องทำตามคำสั่งพี่เขา อุ้ย ก้นน้องแน่นๆแบบเนี้ย พี่รู้แล้วว่าจะสั่งให้น้องทำอะไร
ไอ้ไม่รู้กระจายเลย บังอาจเล่นของสูงแบบนี้เนี่ย โทษของพวกแกเนี่ย คือตายสถานเดียว
เดี๋ยว จิตราศูนย์
อะไรวะ
ขืนช้าช้าเสียเวลาพวกมันเนี่ย รัศมีชลธรจะหนีไปได้นะ ข้าว่า แค่พวกมันกลัวก็พอ
โหย
ฉันสัญญาพี่สาวฉันนะว่าจะไม่ให้มันห่างจากตัวฉันเลยอ่ะ เพราะว่ามันเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่มีค่ามากสำหรับฉันนะ
ก็ไม่เห็นต้องโกหกเลยเนี่ยฮะ ถ้ามันเป็นของที่พี่เธอทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า
ขอสร้อยฉันคืนมานะพวกมันกำลังจะมาแล้วอ่ะมันจะเอาตัวฉันไปอ่ะ
นี่ไหนบอกว่าเป็นของที่พี่เธอทิ้งไว้ดูต่างหน้า นี่โกหกอีกแล้วเหรอฮะ
ฉันไม่ได้โกหกนะนอกจากจะทิ้งเอาไว้ดูต่างหน้ายังไว้ฉันป้องกันตัวด้วยอ่ะ
ไอ้ ไอ้ตัวแสบ
นางไม่ได้ใส่สร้อย
จับนางไว้
โอ้ย เจ็บชะมัดเลย โดนฤทธิ์เดชของแก้ววิเศษจนได้อะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย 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 คอยยังชั่วนะ
หนูชิโล หนูชิโลจ้า ชิโล เอ๊ะหายไปไหนกันหมดเลยเนี่ย ประตูห้องก็ปิดไม่เรียบร้อยด้วยแปลกจริงๆอืม อุ๊ย ตายละไม่เคยรู้เลยว่าหนูชิโลเลี้ยงนกแก้วด้วย เจ้านกแก้วตัวน้อยมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยปล่อยผมที
อุ๊ยตายแล้วพูดเก่งจังเลยน่ารักจริงๆใครสอนให้พูดจ๊ะเนี่ยหืมจ๊ะเอ๋ใครสอนเอ่ยพูดซิพูดซิ
ชิโลชิโล
อ้าวหนูชิโลไปไหนมาเนี่ยลูก อุ๊ยแล้วทำไมหน้าตาเป็นแบบนั้นล่ะ มีเรื่องอะไรมาเหรอ
เออ คือ ชิโร่มีปัญหากับคุณสิริสุดามานะคะ
ปัญหาอะไรกันนักกันหนาฮะทำไมถึงกับต้องลงไม้ลงมือกันแบบนี้ด้วยอ่ะตายแล้วเนี่ยดูสิ ยังจะมายิ้มอีก
พลันสิปล่อยปล่อยบอกว่าเจ็บไง
คุณกลับไปเลยสิ
นี่คุณไล่สิเหรอ
ผมบอกให้คุณกลับไปไง
ไม่ สิไม่กลับ เรื่องอะไรที่ผู้หญิงที่ดีพร้อมทั้งหน้าตาสติปัญญาแล้วก็ชาติตระกูลอย่างสิจะต้องยอมแพ้ให้นางกากีอย่างนางนั่นด้วย
ใช่ค่ะ ถึงยังไงเพื่อนฉันเนี่ยก็ไม่บ้าผู้ชายถึงขนาดต้องมาอ่อยตำรวจทั้งโรงพักอย่างนั่นหรอกนะคะ
แล้วฉันก็ไม่เคยยุให้เพื่อนรักแตกแยกกันเหมือนนางนั่นด้วย
ใช่
แล้วที่คุณวางยาหลอกผม ร้องห่มร้องไห้เล่นละครน้ำเน่ายอมมาตัวเขาแรกยั่วให้ผมคิดว่าผมมีอะไรกับคุณเพื่อต้องการเอาชนะเนี่ยเหรอ ที่คุณคิดว่าคุณดีกว่าชิโร่อะ
ตะลัน
พอใจแล้วใช่ไหม มันคุณกลับไปได้แล้ว อย่าให้ผมต้องจับคุณเข้าห้องขังอีกเลย
ดลัน คุณจำไว้นะคนอย่างสิจะไม่ยอมแพ้นางชิโร่เด็ดขาด
ผู้กองคะ ถ้าเพื่อนฉันเลิกอะไรอาวรณ์คุณได้คงไม่ยอมลดตัวมาทำอะไรทุกอย่างเพื่อที่จะแข่งกับผู้หญิงบ้าๆนั่นหรอกนะคะ
ก็ไม่เคยทำให้ฉันต้องหวั่นต้องท้อใจ ก็เพราะทุกๆครั้ง ที่ได้สบตา มันทำให้ฉันกล้าที่จะบอกรักเธอ
ฉันทำคีย์การ์ดสำรองห้องเธอเอาไว้ เธอหนีฉันไม่รอดแน่
สำคัญ